สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมก็มาบอกครับ 11 นักเตะที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ครับ หลังเกมอัปเดตเนี่ยน่าจะมีนักเตะตำนานใหม่ๆเข้ามาครับ 11 นักเตะเหล่านี้ครับ ผมเข้าไปคัดตัวจี๊ดๆมาฮะ แล้ว ใครมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ คนแรกครับเริ่มจากผู้รักษาประตูฮิเกต้าครับจากโคลัมเบียโอ้โหผู้รักษาประตูคนนี้ตำนานครับลูกเซฟสกอร์เปียนนะโอ้โหอย่างเดือดนะฮะผู้รักษาประตูคนนี้เซฟท่ายากมากๆฮะเนี่ยท่าจะประมาณนี้ฮะโอ้โหเดือดจัดนะฮะเมื่อก่อนนี้พี่แกเหนียวสุดๆนะฮะถ้ามาจริงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะตันอยู่ที่ 95 เลยนะฮะผู้รักษาประตูคนนี้ต่อมาคนที่2ครับแม่ตำนานเชลซีครับหัวใจสิงห์บลูเต็มร้อยครับคนนี้เข้าบอลดุดันทุ่มเทสุดๆครับจอห์นเทอร์รี่ครับถ้ามาจริงๆเนี่ยคิดว่ายืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะตันอยู่ที่ 95 ฮะ ต่อมาฮะคนที่ 3 ครับโอ้โหผู้เล่นสารพัดประโยชน์ครับตำแหน่ง RB ถ้ามาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าฟิลิปลามเนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ 96 ครับและสามารถยืนตำแหน่งได้หลากหลายมากๆครับคนนี้ก็น่าสนใจมากๆครับฟิลิปลามต่อมาฮะคนที่ 4 ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่ฮะนักเตะอังกฤษอย่างเวนลูนี่ครับถ้ามาจริงๆผมคิดว่าจะยืนในตำแหน่ง AMF นะฮะ Overall เนี่ยน่าจะอยู่ที่ 97 ครับยิงคมยิงหนักครับเวนลูนี่ ต่อมาฮะคนที่ 5 ครับซีดานโอ้โหตำแหน่ง AMF เหมือนกันครับน่าจะตันอยู่ที่ 99 ครับโอ้โหคนนี้ถ้ามาจริงเนี่ยเลี้ยงดียิงได้ครับแล้วก็ท่วงท่านี่สวยงามความผิวนี่เกินร้อยแน่นอนครับซีดาน ต่อมาฮะคนที่ 6 ของเราครับนี่ฮะอาเยนโรบเบนครับตำแหน่ง RWF ทุกคนรู้ว่านักเตะคนนี้จะเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางแล้วยิงฮะแต่ว่าไม่เคยมีใครหยุดนักเตะคนนี้ได้ครับถ้ามาจริงเนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ 98 เลยครับโคตรจะเฟี้ยวครับอาเยนโรบเบนของบาเยิร์นมิวนิกต่อมาฮะเรามาดูคนที่ 7 กันต่อเลยฮะโอ้โหดิดิเย่ด็อกบราโอ้คนนี้เป็นศูนย์หน้าที่มีความ เร็วแข็งแกร่งยิงคมครับโอ้โหเป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างครบเครื่องครับถ้ามาจริงเนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ 98 ครับดิดิเย่ด็อกบาจากเชลซีคนต่อมาฮะอยู่ในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับคนที่ 8 ครับเทอร์รี่อองลีโอ้โหคนนี้ไม่ต้องพูดถึงความเก่งครับเล่นบอลเหมือนเล่นแบบอยู่บ้านนะเล่นแบบชิวๆครับตำแหน่ง CF ครับ Overall เนี่ยน่าจะตันอยู่ที่ 98 ครับจากอาร์เซนอลต่อมาฮะคนที่ 9 ครับแกสมูลเลอร์จากบาเยิร์นมิวนิกคนนี้ก็โอ้โหยิงถล่มทลายครับ โอ้เป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆครับอาจจะเก่าไปนิดนึงแต่ว่ารับรองรับประกันคุณภาพความเก่งครับถ้ามาจริงเนี่ยมีหลายคนรออยู่แน่นอนนะฮะต่อมาเรามาดูในคนที่ 10 ครับโรนัลโด R9 โอ้โหคนนี้ไม่ต้องพูดถึงความเก่งครับแค่ร่างตำนานเนี่ยถ้ามาจริงผมคิดว่าตันอยู่ที่ 100 ไปเลยครับตำแหน่ง CF แบบนี้ โอ้โหสับขาหลอกนี่สุดยอดมากๆครับไม่มีใครเอาพี่แกอยู่ครับกองหลังนี่หวาดผวากันหมดนะฮะเป็นนักเตะโคตรตำนานของบราซิลนะฮะหรือว่าโรนัลโดอาร์ 9ยังไม่พอครับคนสุดท้ายพอไหมฮะนี่ฮะเปเล่ครับตำแหน่ง CF พี่แกแค่ร่างตำนานเนี่ยตันอยู่ที่101ไปเลยครับผมเชื่อว่าที่ผมเสนอมานี่เพื่อนๆน่าจะอยากได้ทุกคนนะถ้ามาจริงเนี่ยเก็บ GP รอไว้เปิดได้เลยนะฮะและใครมีนักเตะในดวงใจหรือว่าผมยังไม่พูดนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนักบอลพันล้านไปด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ